สวัสดีครับ พี่น้องครับ ช่องคนบ้านนอก คนบ้านนอกคอกนานะครับ มาพี่น้องหาขับรถรับจ้างไปซั่นล่ะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เฮ็ดแต่เวียกแต่งานล่ะครับ คือบ่ว่าแต่อยู่บ้านนอกครับพี่น้อง แต่หลายคนที่ไปกรุงเทพฯ กรุงไทยนี่ หรือว่าไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ต้องเฮ็ดงานครับ คือคันบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้เงินนะครับ คันบ่มีเงินนี่มันอยู่ยากเด้พี่น้อง ซุมื้อนี้ ลูกเต้า พ่อแม่นะครับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนี่นะครับ ความรักนะครับ สิฮักกันได้ยืนยาว สิฮักกันได้คงทน ครอบครัวบ่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็ย้อนเงินครับ ถ้าลองบ่มีเงินเบิ่งติพี่น้อง ผิดกันโลดในเฮือนนะครับ คือชีวิตจะไม่มีความสุขนะครับ ถ้าไม่มีเงินนะครับ แต่ถ้าเฮามีเงินพี่น้อง ชีวิตก็สิมีความสุข เอาบ่ต้องรวยดอกครับ คำว่ามีเงินนี่ ไม่ต้องรวยก็ขอแค่ว่ามีใช้มีกินตลอดนะครับ บ่ได้ขัดสน แล้วก็มีจ่ายนั่นจ่ายนี่บ้างนะครับ ชีวิตก็สิพออยู่พอกินนะครับ พออยู่พอกินนะครับ มันก็สิมีความสุข แต่ถ้ามื้อใดแล้วบ่มีเงินพี่น้อง ลูกเต้าสิไปโรงเรียนนี่ก็บ่มีเงินให้แอ่วกันนี่ โอ้ยนะครับ มันทรมานอีหลี แต่ว่าก็งึดอยู่เด้ งึดอีหยังติ งึดที่คนเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน เพิ่นคือมีเงินใช้ซั่นเด้ เพิ่นอยู่เพิ่นกินจั่งใด หรือว่าเพิ่นใช้มื้อละ 5 บาท 10 บาทพุ้นน่ะ คันว่าใช้มื้อละ 5 บาท 10 บาท มันก็ต้องหาเงินนะ แม่นบ่ล่ะ ลองเบิ่งพี่น้องตอนนี้นะครับว่า ถ้าเฮาบ่มีเงินนี่ เฮาสิอยู่ได้บ่ สำหรับผมแล้วนี่นะครับ ผมว่าอยู่บ่ได้ครับ ถ้าบ่มีเงินนี่อยู่บ่ได้แน่นอน ถ้าอย่างขี้ได้หลายนี่ก็ต้องมีแหละพี่น้อง ได้หาได้มื้อละ 200-300 นี่ก็เอาได้อยู่นำบ้านนอกเฮานี่นะครับ คำว่าอยู่บ้านนอกเฮานี่มื้อละ 200-300 นี่นะครับ ดีกว่าไปอยู่ในเมืองอีกเด้ ไปอยู่กรุงเทพฯ นี่มื้อละ 200-300 นี่บ่พอกินเด้ แต่อยู่บ้านเฮานี่ก็ 200-300 นี่ก็พอประทังอยู่นะครับ ก็พอประทังไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่หาเลยนี่นะครับ ผมว่า โอ้ ยากครับ มันบ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนนี่อาจสิโดนๆ ใช้เทื่อเงินพี่น้อง แต่สมัยนี้บ่ได้ครับ คือยิ่งเฮามีโซเชียล มีโทรศัพท์นะครับ มันเกิดกิเลสโลดพี่น้อง กิเลสนี่มันเกิดเลยนะครับ กิเลสนี่เกิดเลยทันที เราเห็นในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เนี่ย โอ้ มีแต่ของถูกๆ ของงามๆ ลูบเข้ามายั่วกิเลสครับ แม้นเฮาสิบ่อยากซื้อ AI มันก็พาเฮาไปหาครับ อันนี้ก็เว้าให้พี่น้องฟังนะครับ คันบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่มีอยู่มีกินนะครับ ชีวิตคนก็บ่มีหยังครับ ผมว่าเนาะ แม่นความคำอีสานเขาเว้าไว้อยู่เด้ หากินซามตายว่าซั่น แม่นอีหลี แม่นสิรวยล้นฟ้าพี่น้อง ก็หาไปคักๆ ก็ตายไปแล้วก็ส่ำนั้นล่ะครับ ทุกข์ยากปากหมอง มีเงินใช้ไปมื้อๆ ตายไปแล้วก็ส่ำนั้นคือกันนะครับ บ่มีหยังพี่น้อง คนเฮา ชีวิตคนเฮานี่บ่มีหยังเลยเด้ เหลือไว้แต่เศษกระดูก ก็คืนสู่ธรรมชาติไปแค่นั้นนะครับ ชีวิตก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้อง FC ฟังเนาะครับนะ เอา ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ช่องคนบ้านนอกนะครับ จะได้ก็ฝากคอมเมนต์มาให้เด้อนะครับ เป็นช่องน้อยๆ นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ